นะคะ ก็คือ ดี เอ็น เอ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่แล้วสารพันธุกรรมคือ ดี เอ็น เอ นะคะ แล้วก็เป็น double stranded นะคะ นี้สิ่งที่ครูพูดถึงกระบวนการ replication นั้น เป็นกระบวนการ replication ในเซลล์แบคทีเรียหรือในเซลล์โปรแคริโอตนะคะครูก็พูดถึง Central Dogma ก่อนว่าอธิบายหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ ในด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็มาเริ่มพูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ replication นะคะ หรือการลอกแบบ ดี เอ็น เอ นะคะ คือการที่เซลล์นั้นสามารถสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ให้มีลำดับเบสเหมือนกับ ดี เอ็น เอ พ่อแม่ทุกประการนะคะถ้าหากว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น มีการใส่ลำดับเบสผิดนะคะ ก็จะเกิดการกลายพันธุ์ เกิด mutation เกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดความผิดปกติต่างๆ ต่อสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ นี้กระบวนการลอกแบบ ดี เอ็น เอ นะคะก็มีการแบ่งเป็นขั้นตอนย่อยๆ หก ขั้นตอนนะคะ ก็ตั้งแต่การเริ่มต้นการคลายเกลียวที่จุดเริ่มต้นของการลอกแบบนะคะ ในแบคทีเรียมีกี่จุดคะ
จุดเดียว
มีที่เดียวนะคะ เรียกว่า ออริซีนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการลอกแบบของในเซลล์แบคทีเรียซึ่งมีที่เดียวนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูง เนื่องจาก ดี เอ็น เอ เป็น linear ดี เอ็น เอ นะคะ เป็น ดี เอ็น เอ เส้นตรงที่สายยาวมากนะคะ นั้นจุดเริ่มต้นของการลอกแบบก็มีหลายที่นะคะ เพื่อให้เกิดการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ เสร็จแล้วครูพูดถึงเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องเนาะ คืออะไรคะ เอนไซม์ที่ใช้ในการสังเคราะห์สาย ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ polymerase ในแบคทีเรียมีกี่ชนิด สาม ชนิด คือ ดี เอ็น เอ polymerase เอ่อ หนึ่ง สอง สาม หรือ one two three ก็ได้เนาะ เอ่อ ดี เอ็น เอ polymerase ตัวไหนที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เส้นใหม่เกือบทั้งหมด ดี เอ็น เอ polymerase สาม นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง ทำหน้าที่อะไรนะคะ ดี เอ็น เอ polymerase สอง ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ภายในเซลล์นะคะ นี้พูดถึงเอนไซม์ แล้วก็ยังไปพูดถึงเอนไซม์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการที่จะต้องมีการคลายเกลียว มีการคลายปมนะคะ มี single stranded ดี เอ็น เอ binding protein มาจับ ดี เอ็น เอ เส้นเดี่ยวเพื่อไม่ให้มันจับกันใหม่ ก็มีเอนไซม์อื่นๆอีกที่มาช่วยในการทำงานนะคะ แล้วครูก็พูดถึงการสร้าง primer จำได้ใช่ไหมคะว่า ดี เอ็น เอ polymerase เอ่อไม่สามารถที่จะนำ deoxyribonucleotide ตัวแรกมาได้เลย ต้องมีปลาย สาม prime โอ เอช ที่ว่างก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์จึงมีการสร้าง primer สายสั้นๆ primer นั้นเป็น อาร์ เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ นะคะ เป็น อาร์ เอ็น เอ สังเคราะห์โดยเอนไซม์ชื่อ primase หรือ primosome นะคะ ก็ทำหน้าที่สร้าง อาร์ เอ็น เอ สายสั้นๆ เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวตั้งต้นให้ ดี เอ็น เอ polymerase สามารถที่จะนำ deoxyribonucleotide ตัวถัดไปเนี่ยมาต่อได้ สร้างพันธะคือ สาม prime ห้า prime phosphodiester bond นะคะ แล้วก็การต่อสาย ดี เอ็น เอ นั้นก็ มีการสร้างจากทิศห้า prime ไปสาม prime เสมอนะคะ เส้นหนึ่งเป็น leading strand เส้นหนึ่งคือ lagging strand เรียนไปแล้วเนาะนะคะ นี่ พอ อาร์ เอ็น เอ primer ทำหน้าที่เสร็จแล้วตอนนี้เซลล์ไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วนะคะ ก็จะทำหน้าที่ remove หรือว่ากำจัดเอา อาร์ เอ็น เอ ออกนะเพราะ ดี เอ็น เอ ภายในเซลล์ไม่มี อาร์ เอ็น เอ เป็นองค์ประกอบอยู่นะคะนั้นพอพอมันทำหน้าที่แล้วนะคะ ดี เอ็น เอ polymerase สามารถทำหน้าที่แล้วสร้างสาม prime ห้า prime phosphodiester bond ได้แล้ว ไม่ต้องการ primer แล้วนะคะ ก็ต้องทำหน้าที่ตัด อาร์ เอ็น เอ primer ออก อันนี้อาศัยการทำงานของ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นี่ครูบอกไปว่าเออลองมาดูซิ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งมีหน้าที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ อันหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการตัดสาย อาร์ เอ็น เอ นะคะ การตัดก็คือตัดจากปลายห้า prime ไปยังปลายสาม prime นะคะ และอันนี้ก็คือ exo เอ่อ five prime to three prime exonuclease ก็คือสามารถที่จะตัดจากปลายห้า prime ไปยังปลายสาม prime ในขณะเดียวกัน ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง อันนี้ก็ยังทำหน้าที่สร้าง ดี เอ็น เอ เส้นใหม่เพื่อแทนที่ อาร์ เอ็น เอ primer ด้วย ชัดไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นในในเซลล์เราเนี่ยสารพันธุกรรมที่เป็น ดี เอ็น เอ ก็จะไม่มี อาร์ เอ็น เอ องค์ประกอบ พอเราใช้ อาร์ เอ็น เอ primer แล้วไม่ต้องการมันแล้วนะคะ ก็ต้องตัด อาร์ เอ็น เอ primer นั้น โดยอาศัยการทำงานของ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งนะคะ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งก็จะตัดสาย ดี เอ็น เอ สาย อาร์ เอ็น เอ นั้นเนี่ยจากห้า prime ไปสาม prime นะคะ เสร็จแล้วก็สร้าง ดี เอ็น เอ ใหม่มาแทนที่ อาร์ เอ็น เอ นั้นๆ การสร้างก็สร้างจากห้า prime ไปสาม prime โอเคไหมคะ นั้นตอนนี้ก็จะได้ มีการกำจัดไอ้เส้นสีเขียวๆที่เป็น อาร์ เอ็น เอ primer ออกไปนะคะ แล้วก็มีการสร้างสาย ดี เอ็น เอ สีฟ้าใหม่เพื่อแทนที่ อาร์ เอ็น เอ อาศัยการทำงานของ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพอสร้างแล้วเนี่ยนะคะ ตรงปลายของ ดี เอ็น เอ เส้นใหม่ตรงนี้ที่สร้างขึ้นนะคะ กับ ดี เอ็น เอ ที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันยังไม่เชื่อมกัน นะคะ ต้องการเอนไซม์อีกชนิดหนึ่งก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอ ligase นะคะ มันเมื่อกี้ที่มีการสร้างนั้นเนี่ยปลายสาม prime โอ เอช ตรงนี้กับห้า prime phosphate ตรงนี้นี่ยังยังไม่ยังไม่เชื่อมกัน นะคะในเซลล์ก็มีเอนไซม์อีกชนิดหนึ่งเพื่อเชื่อมให้มีการสร้าง phosphodiester bond ขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็คืออาศัยเอนไซม์ที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอ ligase อันนี้ก็เป็นปลายสาม prime โอ เอช นะคะกับปลายห้า prime phosphate ที่ยังไม่เชื่อมกันนะคะในเซลล์ก็จะมีเอนไซม์คือ ดี เอ็น เอ ligase เพื่อทำหน้าที่เชื่อมปลายสาม prime โอ เอช กับห้า prime phosphate นะคะถ้าหากว่าเป็นในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงนะคะต้องการ เอ ที พี นะคะในการทำงานของ ดี เอ็น เอ ligase แต่ถ้าหากว่าเป็นในเซลล์แบคทีเรียนะคะต้องการ เอ็น เอ ดี บวก นะคะเพื่อช่วยในการทำงานนะคะนี่ก็ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงต้องการ เอ ที พี นะคะใน เซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำหรือว่าในเซลล์แบคทีเรียนั้นต้องการ เอ็น เอ ดี บวกนะคะ นี่เมื่อไหร่ถึงจะหยุดการสร้างสาย ดี เอ็น เอ นะคะถ้าหากนักเรียนจำได้นะคะคือผลจริงขั้นตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเอ่อแน่ใจนะคะว่ามันเกิดได้ยังไงนะคะกลไกต่างๆในการที่จะแบ่งให้ได้เป็น ดี เอ็น เอ เกลียวคู่สองคู่นั้น มันเกิดได้ยังไงนะคะแต่เขาคิดว่ามันเกิดจากการที่ จุดแยกเส้นหรือ replication fork นะคะเมื่อเดินทางมาทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของจุดเริ่มต้นของการลอกแบบนะคะเมื่อจุดแยกเส้นทั้งสองจุดนั้นได้มาบรรจบกันแสดงว่าเซลล์สร้าง ดี เอ็น เอ เสร็จแล้วนะคะก็จะหยุดการสร้างแล้วก็เกิดการแบ่งให้ได้เป็น ดี เอ็น เอ เกลียวคู่สองคู่นะคะโดยที่แต่ละคู่นั้นก็มี ดี เอ็น เอ เส้นเดิมหนึ่งเส้นกับ ดี เอ็น เอ เส้นใหม่อีกหนึ่งเส้นนะคะเพราะว่าการสังเคราะห์นั้นเป็นแบบ เป็นแบบไหนคะการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ semi conservative นะคะออกข้อสอบอยู่นะเนี่ย นี้นักเรียนรู้แล้วว่าการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะคะหรือเราแปลว่าเป็นการลอกแบบ ดี เอ็น เอ นะคะก็คือการที่จะได้ ดี เอ็น เอ เส้นใหม่นั้นจะต้องมีลำดับเบสเหมือนกับ ดี เอ็น เอ เส้นเดิมทุกประการนะคะนี่แต่บางครั้งเนี่ยมัน มันทำหน้าที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้องทำหน้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหมายความว่า ดี เอ็น เอ polymerase นั้นสามารถที่จะนำเอาเบสที่ผิดเนี่ยมาต่อได้ นะคะแต่ทีนี้แม้แต่ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำนะคะก็มีความสามารถนะคะในการที่จะทำหน้าที่ในการ proofread หรือตรวจทานซ่อมแซม นะคะระบบ proofread หรือระบบตรวจทานซ่อมแซมนั้นก็อาศัยการทำงานของ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นะคะ นั้นจากรูปตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้เป็น ดี เอ็น เอ template นะคะตรงนี้ก็จากปลายสาม prime ไปห้า prime เป็นเอ่อ template นะคะ เส้นทางด้านซ้ายมืออันนี้ก็เป็น ดี เอ็น เอ เส้นใหม่ก็จะสร้างจากปลายห้า prime ไปยังปลายสาม prime นะคะนี่เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการนำเอาเบส ผิดมาใส่ปกติแล้ว A ต้องจับกับ T ใช่ไหมคะอันนี้มีการนำเอา C มาใส่นะคะเพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง เห็นแล้วว่ามันผิดก็จะทำหน้าที่ในการตัด นะคะตัดสาย ดี เอ็น เอ อันนี้จะตัดจากปลายสาม prime ไปห้า prime ตัดทิศทิศทางในการตัดนั้นต่างจากการกำจัด อาร์ เอ็น เอ primer เมื่อกี้ นะคะและอันนี้ถ้าเกิดตัดจาก ห้า prime ไป สาม prime เรียกว่ามัน work ไหม ไม่ work นะมันต้องตัดจากข้างบนนี้ลงมาเรื่อยๆนะคะนั้น มันมันก็เรียกอะไรสมเหตุสมผลในการที่ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งนะจะตัดจากปลาย สาม prime ไปยังปลาย ห้า prime เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเอามาใส่นะคะเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพอเจอที่ผิดมันก็จะ hydrolyze นะคะก็จะตัดอันนี้ออก แล้วก็เติมเบสที่ถูกต้องเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งก็ทำหน้าที่ในการ remove กำจัดเอา mismatch ออกนะคะ ribo เอ่อ deoxyribonucleotide ที่ผิด เบสที่ผิดที่เอาไปใส่แล้วก็กำจัดออกนะคะ แล้วก็ใส่ ดี เอ็น เอ เอ่อใส่ deoxyribonucleotide เติมเบสที่ถูกต้องเข้าไปนะคะมันหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง อันนี้ก็คือเพื่อเพิ่ม ความถูกต้องนะคะของสาย ดี เอ็น เอ ที่ถูกสร้างขึ้นให้มีความถูกต้องมากขึ้นนะคะ นี่ครูพูดนิดนึงนะคะของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ใน ดี เอ็น เอ ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่เป็นแบบ linear ดี เอ็น เอ ก็คือเป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็นสายยาวนะคะเป็นสายที่ยาวมากๆนะคะ นี่เขาก็บอกว่า ขั้นตอนการเกิดก็คล้ายๆกันนะคะก็คือการสังเคราะห์ก็อาศัยเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase เหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องมีการสร้าง primer ที่เป็น อาร์ เอ็น เอ เหมือนกันนะคะคือ ดี เอ็น เอ polymerase ไม่สามารถจะเอาเบสตัวแรกมาใส่ได้ต้องมีปลาย สาม prime โอ เอช ที่ว่างอยู่คล้ายๆกับในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ในเซลล์โปรแคริโอตนะคะ แต่ทีนี้ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงนั้นเนี่ยนะคะ พอมีการตัดเอา อาร์ เอ็น เอ primer ออก นะคะแล้วก็คล้ายๆกับว่ามันอาศัยกลไกปกติเหมือนในเซลล์แบคทีเรียไม่ได้ นะคะเพราะว่าเซลล์แบคทีเรียนั้น ดี เอ็น เอ มันเป็น circular ดี เอ็น เอ มันเป็นวงกลมนะคะมันพอตัด อาร์ เอ็น เอ primer ออกมันจะยังมีปลาย สาม prime โอ เอช ที่ว่างนะคะเพราะมันเป็นมันเป็นวงกลมนะคะนักเรียนนึกภาพออกไหม รูปไหนดี อย่างอันนี้นะคะ อาร์ เอ็น เอ primer พอเสร็จแล้วนักเรียนต้องตัดเซลล์มันจะตัด อาร์ เอ็น เอ primer ออกนี่ตรงนี้เนื่องจากว่า ดี เอ็น เอ มันเป็นมันเป็น circular ดี เอ็น เอ ในเซลล์แบคทีเรียมันก็ยังมีปลาย สาม prime โอ เอช ที่ว่างที่เป็นฐานเพื่อให้ ดี เอ็น เอ polymerase เนี่ยมันต่อสาย ดี เอ็น เอ แทนที่ อาร์ เอ็น เอ primer ได้ ทันปะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ดี เอ็น เอ สายยาวเนี่ยพอตัดไปแล้วมันไม่มีปลาย สาม prime โอ เอช ที่ว่าง เพื่อเป็นฐานเพื่อให้ต่อสาย ดี เอ็น เอ แทนที่ อาร์ เอ็น เอ primer ได้ ทันไหมคะ ทันปะ เฉยๆนี่คืออะไรคะหลับแล้ว เฉยๆนี่คืออะไร มีอะไรคุยกันดังๆทันไหมคะตรงนี้ต้องซ้ำไหม ก็ไหมคะถาม ครูบอกว่าปกติการเกิดการ replication หรือการลอกแบบ ดี เอ็น เอ ในเซลล์แบคทีเรียนั้นเนี่ยนะคะเรียนรู้แล้วต้องมี อาร์ เอ็น เอ primer นะคะแล้วเสร็จแล้วก็ต้องมีการตัด อาร์ เอ็น เอ primer ออกนะคะพอตัด อาร์ เอ็น เอ primer ออกแล้วก็จะมีการสร้าง ดี เอ็น เอ สาย ดี เอ็น เอ มาแทนที่ อาร์ เอ็น เอ primer ถูกไหมคะนี่อันนี้เนี่ยมันก็คือ ดี เอ็น เอ polymerase สามารถจะต่อสายไปได้เลยเพราะว่ามันมีปลายสาม prime โอ เอช ตรงนี้ที่ว่างอยู่ เพราะว่า ดี เอ็น เอ มันเป็นวงกลมอะค่ะ นึกออกปะมันไม่ได้เป็นสายยาวพอเป็นสายยาวในปลายด้านนึงนักเรียนตัดไปแล้ว มันมันมันไม่มีฐานสาม prime โอ เอช ที่ว่างที่จะต่อ สาย ดี เอ็น เอ ออกไปได้นึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดมันเป็นวงกลมยังไงมันก็มาบรรจบกันปลายสามมันจะมีปลายสาม prime โอ เอช ที่ว่างทำให้ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งมันมาสร้างสาย ดี เอ็น เอ สีฟ้าๆนี้มาแทนที่ อาร์ เอ็น เอ ได้ นะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นใน ดี เอ็น เอ ที่เป็นสายยาวใน eukaryotic cell นะคะคือมันเป็นสายยาวถ้าตรงนี้พอตัดไปแล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่มีกลไกหรือว่าถ้ามันไม่ใช่มันใช้กลไกปกติเหมือนในแบคทีเรียไม่ได้เพราะว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็นสายยาวเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปลายสาม prime โอ เอช ที่ว่างเพื่อให้ต่อไปได้ นะคะนั้นลองมาดูซิว่าในเซลล์คนเราหรือว่าใน eukaryotic eukaryotic cell นั้นมันมีกลไกอะไรอย่างอื่นอีกนะคะที่จะทำให้สายของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันไม่สั้นลง นะคะ นี่ก็บอกว่าอาศัยเอนไซม์ที่ชื่อว่า telomerase นะคะ นี่บอกการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่มีสาย ดี เอ็น เอ เป็นสายยาวนะคะ พอตัด อาร์ เอ็น เอ primer แล้วนะคะมัน ดี เอ็น เอ polymerase ไม่สามารถจะมาต่อ เอ่อมาเติมเบสไปให้ได้นะคะเพราะไม่ไม่มีปลายสาม prime โอ เอช ที่ว่างนะคะแต่อันนี้มันมีกลไกอย่างอื่นเพื่อป้องกันไม่ให้สาย ดี เอ็น เอ สั้นลงนะคะกลไกอันนี้อาศัยการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อว่า telomerase นะคะ telomerase เป็น ribonucleoprotein คือเอนไซม์ก็เป็นโปรตีนใช่ไหมคะ แล้วก็ในตัวมันเนี่ยเหมือนกับมีองค์ประกอบของ อาร์ เอ็น เอ อยู่มีเบสอยู่ด้วย มีลำดับเบสอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็การทำงานของ telomerase นั้นทำหน้าที่คล้ายๆกับเอนไซม์ที่ชื่อว่า reverse transcriptase เรียนคิดว่ามันทำหน้าที่อะไรคะ มันจะสร้างอะไรจากอะไร สร้าง ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ นะคะและ telomerase นั้นก็ทำหน้าที่ resembling คือคล้ายๆกับ reverse transcriptase นะคะ reverse ก็คือย้อนกลับนะคะปกติ transcription ก็คือสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ จาก ดี เอ็น เอ ถ้าเป็น reverse transcription ก็เกิดย้อนกลับ ก็สร้าง ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ นะคะ และอันนี้ก็ทำหน้าที่ในการสร้าง ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ เพราะว่าเอนไซม์ตัวนี้เป็น ribonucleoprotein มันเป็นเอนไซม์มันเป็นโปรตีนอยู่แล้วแน่ๆนะคะ แล้วก็มันมี อาร์ เอ็น เอ เป็นองค์ประกอบในนั้นด้วยนะคะ นี่ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงนั้นนะคะที่ปลายที่ปลายทั้งสองด้านของสาย ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยเรียกว่าเทโลเมียร์ นะคะก็คือเป็นปลายที่ตรงปลายสาม prime นั้นจะมีเบส G มากๆนะคะ แล้วก็ที่ปลายห้า prime นั้นก็จะมีเบส C G จับกับ C ใช่ไหมคะ นะคะ ก็แค่จะบอกนักเรียนว่าที่ปลาย ปลายทั้งสองด้านของ ดี เอ็น เอ สาย ดี เอ็น เอ เส้นตรงนั้นเนี่ยเป็นปลายที่เรียกว่าเทโลเมียร์นะคะโดยที่ปลายสาม prime นั้นจะมีเบส G เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นปลายห้า prime ก็จะมีเบส C มากนะคะ นี่เทโลเมอเรสมันทำหน้าที่ยังไงเอนไซม์ตัวนี้ก็จะมาจับที่ปลายนะคะเมื่อกี้นี้ที่ว่ามัน ตัดมีการตัด อาร์ เอ็น เอ primer ไปแล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีส่วนที่ยื่นนะคะที่มันยาว ตรงนี้นะคะที่มันยาวออกมานะคะว่าตรงนี้นี่มีการตัดเอา primer ที่เป็น อาร์ เอ็น เอ ออกไปแล้วเอนไซม์ telomerase นั้นก็จะไปจับที่ปลาย สาม prime นะคะ โอเคไหมคะพอจับไปแล้วเนี่ยมันก็จะอาศัยลำดับเบสบน telomerase เป็นแม่แบบในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะคะแล้วตอนนี้ก็เกิด elongation คือเกิดการยืดยาวของสาย ดี เอ็น เอ นะคะแล้วครูบอกนักเรียนแล้วว่า telomerase นั้นเป็น ribonucleoprotein นะคะมันมี อาร์ เอ็น เอ อยู่ในนั้นด้วยนะคะนี่ก็ใส่การทำงานเหมือนกับ reverse transcriptase ก็จะสร้าง ดี เอ็น เอ โดยอาศัย อาร์ เอ็น เอ เป็นแม่แบบ อาร์ เอ็น เอ ในเอนไซม์นี้เป็นแม่แบบ โอเคป่ะนะคะมันก็จะเกิดการ elongate ก็คือเกิดการยืดยาวของสาย ดี เอ็น เอ ก็จะมีการสร้าง base G มากๆ ตรงนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย template มันหมดแล้วนะคะก็จะเกิดการเคลื่อนย้าย ก็จะเกิดการเคลื่อนย้ายของเอนไซม์ telomerase เนี่ยเคลื่อนที่ไปนะคะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะมี template เพิ่มมากขึ้นอีกนะคะแล้วก็เกิด elongate เกิดการสร้างสาย ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ ใน telomerase ต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันตอนนี้ก็จะได้ปลายสาม prime โอ เอช ที่มี base G มากๆนะคะเพราะว่าตรงเทโลเมียร์มันเป็น จี ซี rich มันมีทั้ง base G แล้วก็ base C มากๆนะคะแล้วตอนนี้เกิดการยืดยาวของสาย ดี เอ็น เอ ที่มี base G มากๆแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเอ๊ะปลายด้านล่างจะมีการสร้าง ดี เอ็น เอ ยังไงนะคะ นี่ก็บอกว่าอันนี้คิดว่าอาจจะเกิด non standard จี จี base pairing คือหมายความว่าปกติ G กับ G มันจับกันไหมคะ มันไม่จับกันเนาะ แต่นี้เนื่องจากว่าที่ปลายเมื่อกี้ที่มีการสร้าง ดี เอ็น เอ ตรงปลายเอเทโลเมียร์ตรงนี้มี base G มากนะคะเขาก็บอกว่ามันจะเกิดการพับกลับ นะคะ เพื่อ G กับ G เนี่ยมันจับกันนะคะเป็น non standard กับปกติ G กับ G มันไม่จับกัน แต่อันนี้เนี่ยคาดว่าเกิดการจับกันนะคะของ base G กับ G นั้นตอนนี้ ดี เอ็น เอ polymerase ทำงานได้แล้ว เพราะว่ามีปลายสาม prime โอ เอช ที่ว่างอยู่ นะคะก็จะต่อสายสร้าง สาม prime ห้า prime phosphodiester bond ได้ ตอนนี้ก็จะได้ปลายเทโลเมียร์ จี ซี rich คือที่มีเบส G กับเบส C มากๆนะคะที่ปลาย สาม prime กับ ห้า prime นะคะแล้วตอนนี้ก็จะได้สายของ ดี เอ็น เอ ที่มันไม่สั้นลงนะคะทันไหมคะตรงนี้ ทันเนาะนะคะแล้วก็มีกระบวนการอื่นๆต่อไปอีกนะคะ นี้อันนี้ก็เป็นตารางนะคะคือครูก็พูดนิดหน่อยถึงในเซลล์ยูแคริโอตนะคะนี่ก็จะบอกว่าในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงนั้นจะพบว่ามี ดี เอ็น เอ polymerase สี่ชนิดนะคะ อันนี้เป็นอัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็เดลต้านะคะถ้าเกิดเป็นในเซลล์โปรแคริโอตนั้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชั้นสูงก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงก็คือจะมี ดี เอ็น เอ polymerase alpha นั้นทำหน้าที่ในการสังเคราะห์สาย ดี เอ็น เอ แบบ lagging strand คือมันจะแยกกันนะคะ ดี เอ็น เอ polymerase ที่จะสร้าง lagging strand สร้าง leading strand จะแยกกันแต่ในเซลล์แบคทีเรียนั้น ดี เอ็น เอ polymerase จะสร้างทั้ง leading strand แล้วก็ lagging strand นะคะ ดี เอ็น เอ polymerase สามนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเซลล์ยูแคริโอตนั้น ดี เอ็น เอ polymerase alpha จะสร้าง lagging strand นะคะ ดี เอ็น เอ polymerase delta จะสร้าง leading strand นะคะนี่ก็อยู่ในนิวเคลียสนะคะ ส่วนตัวที่ทำหน้าที่ในการ proofread ในการ repair นะคะในการตรวจทานแล้วก็แก้ไข ให้ได้สาย ดี เอ็น เอ ที่มีลำดับเบสที่ถูกต้องคือ ดี เอ็น เอ polymerase beta นะคะ ส่วน ดี เอ็น เอ polymerase gamma นั้นทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ในไมโทคอนเดรีย นะคะก็มีการสร้างไมโทคอนเดรียล ดี เอ็น เอ นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตารางสรุปของ ดี เอ็น เอ polymerase ในแบคทีเรีย อี โคไล นะคะก็จะมี ดี เอ็น เอ polymerase ที่เรียนรู้แล้วว่ามี สาม ชนิดนะคะคือ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะจริงๆแล้ว ดี เอ็น เอ polymerase ทั้งสามชนิดเนี่ยสามารถสร้างสาย ดี เอ็น เอ ได้ นะคะคือมี activity มีความสามารถในการต่อสายจากปลาย ห้า prime ไปยังปลาย สาม prime แต่ตัวที่มี activity มากที่สุดคือ ดี เอ็น เอ polymerase สาม โอเคไหมคะคือนี้บอก yes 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 ก็คือทั้งสามตัวนี้ไม่งั้นมันคงไม่ชื่อ ดี เอ็น เอ polymerase นะคือมันสามารถที่จะสร้างสาย ดี เอ็น เอ ได้ ต่อสาย ดี เอ็น เอ จากปลาย ห้า prime ไปยังปลาย สาม prime ได้แต่ตัวที่มี activity มีความสามารถมากที่สุดคือ ดี เอ็น เอ polymerase สาม จำได้นะคะคือเป็นตัวที่ใช้ในการสังเคราะห์สาย ดี เอ็น เอ เส้นใหม่เกือบทั้งหมดนะคะ ส่วน สาม prime ห้า prime exonuclease นี่ทำหน้าที่อะไรนะ จำได้ปะ ตัดสาย ดี เอ็น เอ จากปลาย สาม prime ไป ห้า prime มันทำหน้าที่มันทำอะไรคะที่มันตัด proofread นะคะนี่ก็เป็นการ proofread จริงๆทั้งสามตัวนี้ทั้ง ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง สอง แล้วก็สามมีความสามารถอันนี้เหมือนกันแต่ตัวที่ทำหน้าที่มากที่สุดคือ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นะคะ แต่ความสามารถในการตัดสาย ดี เอ็น เอ จากปลาย ห้า prime ไป สาม prime นี่เกิดขึ้นตอนไหน จำได้ปะ
รีมูฟไพรเมอร์
ตัด primer นี่คือตอนการตัด primer จะตัดจากปลาย ห้า prime ไปยังปลาย สาม prime อันนี้จะพบเฉพาะใน ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นะคะ สองกับ สาม ไม่เจอเนาะ บางอย่างก็ต้องท่องนิดนึงนะคะ บางอย่างก็ต้องจำนิดนึง ตรงนี้โอเคไหมคะ จบแล้วว่า นั้นเมื่อกี้ก็จบเรื่องเอ่อกระบวนการลอกแบบ ดี เอ็น เอ นะคะนั้นในหลักเกณฑ์ที่อธิบายถึงหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ นะคะ ที่ เขาบอกว่าการทำงานหรือหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยเขาก็สามารถอธิบายได้โดยอาศัย Central Dogma of Molecular Genetics นะคะก็อธิบายถึงหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ ในการเป็นสารพันธุกรรม ในการเก็บข้อมูลพันธุกรรม ในการส่งถ่ายข้อมูลพันธุกรรมไปยังเซลล์รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะก็อาศัยกระบวนการคือ replication ที่พูดจบไปแล้วนะคะ นอกจาก replication แล้วก็ยังมี transcription หรือกระบวนการถอดรหัสนะคะ เพราะว่า ดี เอ็น เอ ที่เก็บอยู่ในเซลล์นั้นเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการสร้างเป็นโปรตีนหรือเอนไซม์ได้เลยนะคะ ต้องมีการสร้างเป็น อาร์ เอ็น เอ ก่อนนะคะ ในกระบวนการนี้ก็คือเป็นกระบวนการในการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นะคะ โดยใช้ ดี เอ็น เอ เป็น template นะคะ เมื่อตอนนี้ข้อมูลพันธุกรรมที่อยู่บนสาย ดี เอ็น เอ ก็จะมาเก็บไว้อยู่บนสายของ messenger อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ ส่งข่าวสื่อข่าว ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาไทยนะคะ ก็จะถูกเก็บไว้นะคะ อยู่บนสาย messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะ นี่เขาก็บอกว่า ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยนะคะ ไม่สามารถนำมาใช้เป็น template ในการสังเคราะห์โปรตีนได้เลย ต้องสร้างเป็น อาร์ เอ็น เอ ก่อนนะคะ เสร็จแล้วลำดับเบสที่อยู่บนสาย messenger อาร์ เอ็น เอ จึงเป็นตัวกำหนดชนิดของกรดอะมิโนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อต่อสร้างเป็นสายโพลีเพปไทด์ นะคะ นี่ครูก็พูดไปคราวที่แล้วนักเรียนก็เรียนแล้วเนาะ แล้วก็สอบไปแล้วนะคะ อาร์ เอ็น เอ ก็มีอยู่หลายชนิดนะคะ มี messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะ transfer อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ ribosomal อาร์ เอ็น เอ นะคะ นี้ข้อมูลพันธุกรรมจาก ดี เอ็น เอ นั้นก็จะมาถูกเก็บนะคะ เอ่อ อยู่ เอ่อ เป็นลำดับเบสเรียงกันบนสายของ messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะ มันข้อมูลพันธุกรรมบน ดี เอ็น เอ ที่อยู่บนสาย messenger อาร์ เอ็น เอ แล้วนั้นเนี่ยจึงเป็นตัวกำหนดกรดอะมิโนเพื่อสร้างเป็นโปรตีนอีกทีหนึ่ง นะคะ transfer อาร์ เอ็น เอ ทำหน้าที่อะไรคะ เรียนแล้วเนาะ ทำหน้าที่ transfer transfer อะไร ฮะ กรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโนมันไม่ได้ไม่สามารถที่จะมาที่บริเวณที่จะมีการสังเคราะห์โปรตีนเลยต้องมีตัวพาก็คือ transfer อาร์ เอ็น เอ นะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัวพากรดอะมิโนมาเพื่อเริ่มสร้างสายโพลีเพปไทด์นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนนะคะ ribosomal อาร์ เอ็น เอ นะคะเป็นองค์ประกอบหลักอยู่ในไรโบโซมนะคะไรโบโซมก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น เหมือนเป็นโรงงานที่ผลิตโปรตีนของเซลล์นะคะแล้วก็ ribosomal อาร์ เอ็น เอ นั้นเราคงเรียนแล้วว่ามันเป็นองค์ประกอบหลักอยู่ในไรโบโซมนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูต่อในขั้นตอนของ translation หรือการแปลรหัสให้ได้เป็นโปรตีนนั้นเนี่ยอาศัย อาร์ เอ็น เอ ทั้งสามชนิดนี้ยังไงเพื่อให้ได้โปรตีนหรือเอนไซม์ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเซลล์นะคะ นี่เรามาดูถึงเอนไซม์ที่ใช้ในการสร้างสาย อาร์ เอ็น เอ นะคะเอนไซม์นี้ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะ อาร์ เอ็น เอ polymerase นั้นจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับการทำงานคล้ายๆกับ ดี เอ็น เอ polymerase นะคะ เอ่อเอนไซม์ต้องการอะไรบ้าง แน่นอนต้องการ substrate ทั้งสี่ชนิดนะคะแต่ว่า substrate อันนี้ก็คือไม่มี เอ่อ ที ที พี นะคะแต่ว่าจะมี ยู ที พี แล้วก็ทำหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาในการสร้าง สาม prime ห้า prime phosphodiester bond เหมือนเหมือนกับการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ โดย ดี เอ็น เอ polymerase นะคะต้องการแมกนีเซียมไอออนเหมือนกันเพื่อช่วยในการทำงาน นะคะ อาจารย์ discuss lab ไปยังคะไอ้ อะไรนะคะแมกนีเซียมไอออนมันเป็น activator หรือเปล่า discuss ไปแล้วใช่ไหมบางกลุ่มก็ activate เนาะบางกลุ่มก็ช่วยกระตุ้นบางกลุ่มก็ไม่ค่อยนะคะ เอ่ออันนี้ก็คือต้องมีเอนไซม์เอ่อมีแมกนีเซียมไอออนนี้เพื่อช่วยในการทำงานของเอนไซม์นะคะอีกอันที่มันต้องการคือแน่นอนต้องการ ดี เอ็น เอ ที่เป็น single stranded นะเป็น ดี เอ็น เอ สายเดี่ยวที่ทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์นะคะในการสังเคราะห์สาย อาร์ เอ็น เอ การนี้ก็เหมือนที่ครูบอกไปแล้วว่าการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ นั้นก็เหมือนกับการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ในหลาย ๆ ด้านนะคะอย่างเช่นทิศทางของการสังเคราะห์ก็สร้างจาก ห้า prime ไป สาม prime เหมือนกันนะคะการสร้างสร้างจาก ห้า prime ไป สาม prime เสมอนะคะกลไกในการเกิดการยืดยาวของสายนะคะเกิด nucleophilic attack เหมือนกัน นะคะของ A hydroxyl group ที่ สาม prime บน ห้า prime phosphate เกิด nucleophilic attack เหมือนกันนะคะ เกิดการ ปล่อยฟอสเฟตออกมาสองตัวในรูปของไพโรฟอสเฟตเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ นั้น อาร์ เอ็น เอ polymerase สามารถที่จะนำเอา เบสหรือไรโบนิวคลีโอไทด์เนี่ย มา มามาวางได้เลยนะคือไม่ต้องมีปลายสาม prime โอ เอช ที่ว่างอยู่ ดี เอ็น เอ polymerase มันไม่ได้ใช่ไหมคะ ดี เอ็น เอ polymerase ต้องการปลายสาม prime OH ที่ว่างอยู่ แล้ว primer นั้นได้บอกว่า primer นั้นเป็น อาร์ เอ็น เอ เพราะว่าการสร้าง อาร์ เอ็น เอ นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็น เอ polymerase เป็น primase หรือ primosome มันสามารถที่จะเอาไรโบนิวคลีโอไทด์ตัวแรกมาวางได้เลย ไม่ต้องมีปลายสาม prime OH ที่ว่างนะคะ อ่ะนี่ก็บอกว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase ไม่ต้องการ primer นะสิ่งที่ต่างกันนะคะก็มีบางอย่างที่ต่างกันระหว่าง อาร์ เอ็น เอ polymerase กับ ดี เอ็น เอ polymerase ที่ต่างกันก็คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase ไม่ต้องการ primer นะคะมันสามารถที่จะเอา base มาวางได้เลยนะคะอ่านโดยการอ่านเบสที่อยู่บน template นะคะเบสที่อยู่บน ดี เอ็น เอ อ่านจากปลายสาม prime ไปห้า prime แล้วก็สร้างจากห้า prime ไปสาม prime เหมือนกัน แต่มันไม่ต้องการ primer และนี่ก็บอกว่า ดี เอ็น เอ template นะคะ is fully conserved ก็คือตัว ดี เอ็น เอ template นั้นนะคะ มันจะ conserve คือมันอนุรักษ์นะคะในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่า ดี เอ็น เอ พอมีการคลายเกลียวแล้วนะคะ แล้วก็มันจะใช้เส้นใดเส้นหนึ่งเป็นแม่แบบในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ สังเคราะห์เสร็จแล้ว อาร์ เอ็น เอ จะหลุดออกมา แล้วก็ ดี เอ็น เอ มันก็พันกันเป็นเกลียวใหม่นะคะ ดี เอ็น เอ เป็นทำหน้าที่ในการถ่ายทอดข้อมูลที่อยู่บน ดี เอ็น เอ นั้นให้เก็บอยู่ในรูปของ อาร์ เอ็น เอ พอสร้าง อาร์ เอ็น เอ แล้ว ดี เอ็น เอ มัน conserve มันจะพันกลับไปเป็นเกลียวใหม่ แต่ว่าการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นั้น ดี เอ็น เอ เส้นใหม่จะจับกับเส้นเดิมใช่ไหมคะ เป็น semi conservative นะคะ แต่การสังเคราะห์อันนี้พอ ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่แล้วเป็นแม่แบบ